โอเคโฮโฮตรงนี้โฮตรงนี้โฮตรงนี้โฮถนนเนี่ยถนนดูง่ายๆแล้วก็เอ่อถ้าผมจะ kite ผมจะ kite ไปตรงสามแยกตรงนี้นะไอเนี่ยไอเนินตรงเนี้ยแล้วจะโฮตรงนี้ต่อแล้วก็เอา bomb bomb เล่นได้ตรงนั้น
มีเกิลนะมีเกิล
อือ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 โฮไว้โฮไว้ เออ set set position ครับ set position ครับ set position ครับ
ผมไม่ได้ไม่ scout แล้วนะ
อืม tank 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 คิวเยอะๆครับแทงคิวเยอะโฮไว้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  โฮไว้โฮไว้ โฮไว้โฮไว้ โอเคถอยมาถอยมา west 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 ถอย west เอ่อ yellow party ในเราในห้าสี่สามสองหนึ่ง yellow party yellow party ลอก west มาออก west มาออก west นะกลับ west กลับ west สวยสวยสวยกลับ west มากลับ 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 west มา west มา west เรื่อยๆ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 รอรับหน้าด้วยรอรับหน้าด้วยรับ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 มา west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  เรื่อยๆ west เรื่อยๆ west เรื่อยๆ west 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 มา west มา west มา west มา
มีมีที่น็อตมีที่น็อต
เออขึ้นขึ้นขึ้นไป north west north west เลย north west north west full gate north west ในห้าสี่สามสองหนึ่ง north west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  full gate เสร็จแล้วโฮไว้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 ขึ้นมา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 ตรงโฮตรงโจ๊กโฮตรงโจ๊กโฮตรงโจ๊กรับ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 ตีบอมตีบอมตีบอมเราเว้นเราเว้น yellow party ในห้าสี่สามสองหนึ่งตรงชกตรงชกตรงชก yellow party yellow party ตรงชก โอเคแล้วโฮไว้โฮไว้โฮไว้มาโฮตรงชกโฮตรงชก คิว ดับเบิลยู คิว ดับเบิลยู คิว ดับเบิลยู ฮัลโหลโฮไว้ตรงชกฮัลโหลตรงชกรอรับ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 จากทาง west รอรับฟูเดฟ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 เราเรามาเรามาลงลงชกมาลงชกมาอย่าเดินหนีลงชกมาลงชกลงชกลงชกฟูเกตลงชกในห้าสี่สามสองหนึ่งคูณเจ็ดคูณเจ็ดคูณเจ็ดแล้วลงมาลงมาเลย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 ลงชกมา south south east ลงมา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  south east แล้วเดินถนนลงมา south east แล้วเดินถนนเออลงมา south east ฮัลโหลฮัลโหล south east south east south east ฮัลโหล regroup south east south east มา south east เรื่อยๆ south east เรื่อยๆ south east เรื่อยๆฮัลโหล south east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  มาเออสกิลบิวเราสกิลบิวเราสกิลบิวเรากลับมา south east south east เออรับรับหน้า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 เราเอาไว้เราโฮโฮโฮไว้ตรงนี้โฮไว้ตรงนี้โฮโฮเดิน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 มาเดินมาเดินมา north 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 east north east north east ดูในเรา yellow party ในเราในห้าสี่สามสองหนึ่งฮัลโหลฮัลโหลในเราในเราแทงแทงสวยสวยเลยขึ้นไป north east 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 เรื่อยๆ north east ไป north east ไป north east ไป north east north east เรื่อยๆ north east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  มา north east มา north east มา ลงลงมาเสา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  ลงเสาลงเสาลงเสาลงมาเสาลงเสา south east south east south east ถนนถนนเดินถนนมาเดินถนนมา
บินมา
เออดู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 ผมดูผมดูผมดูผม
ไว้เจไว้เจ
ถนนมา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 ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล โอเคโฮตรงนี้โฮตรงนี้โฮตรงผมโฮตรงผมโฮไว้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 โฮโฮกลับมากลับมาฮัลโหลโฮไว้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 เอาเหลือกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ โอเค yellow party shallow ในเราในห้าสี่สามสองหนึ่งฮัลโหล yellow party สวยสวยสวยแล้วกลับมากลับมาสวิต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 กลับมากลับมาสวิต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 สวิตสวิตโอเคแล้วโหโหไว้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 รับรับฟูเดฟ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 เดินสวนเดินสวนมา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 น็อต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 ฟูเจ็ดน็อตในห้าสี่สามสองหนึ่งวิกแคปวิกแคปวิกแคปลงดาเมจลงฟูดาเมจสวยสวยแล้วขึ้นมาน็อตเดิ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 นมาน็อตยับยับน็อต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 ยับหน่อยยับหน่อยสวยสวยยับยับยับเดินเดินมาเวทถนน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 แล้วเราเอามาเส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 าเสาอีทเสาอีทเสาอีทเจโร่ปาร์ตี้ในห้าสี่สามสองหนึ่งเสาอีทเสาอีทเสาอีทเจโร่เยโร่เยโร่สวยสวยสวยแล้วดันดันต่อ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 ดันดันดันมาดันมายับด้วยยับด้วยดันมาดันมาข้างหน้าข้างหน้ากลับมารับยูข้างหน้ากลับมารับยูโอเคฟูฟูเอนเกตฟูเอนเกตในห้าสี่สามสองหนึ่งฟูเอนเกตฟูเอนเกตสวยสวยสวยได้ดันดันไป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 ต่อ คิว ดับเบิลยู คิว ดับเบิลยู คิว ดับเบิลยู
จี จีครับ จี จี
จี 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 รู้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 ไล่รู้ไล่รู้พอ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 อย่าฆ่าลีอย่าฆ่าลีอย่าฆ่าลีจีจีรุดครับไล่รุดไล่รุดไล่รุด พอครับไม่ฆ่าแล้วไล่รุดด้วยกลับกลับไป